รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โต้สสพรรคไทยสร้างไทย ที่ออกมาแฉว่ามีข้าราชการของกระทรวงคมนาคมทุจริตรับสวย ยืนยันน่าจะเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองมากกว่า นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เรียกร้องให้นายฐากรตันทสิทธิ์ สสพรรคไทยสร้างไทย ที่ให้ข่าวว่ามีผู้บริหารระดับกรมในกระทรวงคมนาคม
ดูแลเรื่องกระทรวงคมนาคม
เรียกรับผลประโยชน์จากผู้รับเหมาที่ชนะงานประมูล
ท่านน่าจะรู้ว่า ตำแหน่งนี้คนเดียวกันครับ
โดยระบุว่าหากมีหลักฐานขอให้ส่งมาได้เลย
ข้อมูลเรื่องนี้
และพร้อมที่จะสอบสวนเรื่องนี้
มัน เหมือนกับว่าพยายามจินตนาการขึ้นมาก็เลยข้อเท็จจริงมันไม่ตรง
ถ้าพบว่ามีการทุจริตเป็นไปตามหลักฐานจริงก็พร้อมที่จะปลดผู้บริหารคนดังกล่าวทันที
แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับประเด็นที่ บอกว่า มีคนไปร้องเรียนมีผู้อำนวยการสำนักเนี่ยครับไปร้องเรียน ที่ภาคเขา ผมก็อยากให้ ช่วยพาผู้อำนวยการสำนักคนนั้นนะครับ มาหาผมที่กระทรวงเลยแล้วก็มีการไปเรียกร้องเงินให้ส่งมาที่ อธิบดีหรืออย่างไรถ้ามีตรงนั้นนะครับพามา ผมจะ ปลดอธิบดีกรมทางหลวงทันที แต่ในขณะเดียวกันผมก็อยากให้คนที่จะกล่าวหาต่างๆต้องคิดถึงขวัญกำลังใจของตัวระดับเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานดีเขาจะเสียกำลังใจถ้าไปกล่าวหาในลักษณะที่ว่าไม่มีข้อมูลที่ เท็จจริงนะครับ